แล้วชัตเตอร์
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อไปซื้อของกันนะว่าคนตาบอดจะเดินทางยังไงฮะ ลองดูกันนะครับ ดูฮะ ว่าคนวันนี้ผมจะไปซื้อน้ำโค้กกันนะครับ ว่าคนตาบอดจะซื้อของได้ยังไง ดูเอานะดูทางให้ดูทางมาฮะ อันนี้จะเป็นร้านค้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับโค้กดูให้ดูฮะ นะครับเราดูฮะ อันนี้จะเป็นตู้แช่ของฮะ ผมจะเอาโค้กสามสิบห้าบาท โอเคครับ นะนะ เดี๋ยวใช่ปะ ไม่ใช่ครับผมเปิดปิดปิดตู้ครับผมอันนี้อันนี้จะเป็นช่องช่องเบียร์ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังดูดอยู่ไปยัง โอเคมันจะเป็นอ่า อ่าช่องอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหายังไม่เจอฮะแป๊บนึง ช่อง ผมจำ โคโคตรเล็ก น่าจะเป็นตู้นี่แหละมั้ง มีแต่คนเล็กอันดูคุณฟังนี่อยู่ฮะ อย่างงี้นะฮะ คนมองไม่เห็นซื้อของจะเป็นอย่างงี้ฮะ อ๋อนิ่ม อ๋อนิ่ม โคสะทมเลยนะ กรมไอ้ตู้ขนาดตู้น่ะ นี่นะ โอเค อ๋อเขาบอกว่าอยู่ข้างล่างครับผม เราดูหาดูโอเคอันนี้เจอแล้วอันนี้จะเป็นน้ำส้ม น้ำโค้กเดี๋ยวหาน้ำโค้กก่อนโอเคเจอแล้ว นี่จะเป็นน้ำโค้กครับผมเอ้ยเดี๋ยวได้เก็บของก่อนมา อ่าเก็บของก่อนเดี๋ยวเสียหายหลายแสนอีกนอนนอนนอนโอเคนะครับ ปิดไปฮะ
โดยนายกรัฐมนตรี นายสุกิจ ไตร
มันดมเนี่ย
ทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
สามสิบห้าใช่ไหม โยกซี่พี่บาทลอง
ในฐานะกำกับดูแลกระทรวง
ซื้อมันด้วย
พี่บาท
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและนายเฉลิมชัย
อันนี้จะเป็นพ่อค้านะครับ
อ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา
ครับ จะเป็นพ่อค้านะครับ
สั่งการให้ปลัดกระทรวงทรัพยากรดำเนินการในส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
Video Capture Button
มีอะไรพกมา
คือการรายงานการจัดการ
อ่าง
หืม
แหล่งที่มาของปัญหา
นะ
เจรจาหารือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อ
เอา เอา เอา
Shutter
หยุดหรือปรับปรุงวิธีการทำเหมือง
B T N Video Pass
อ่ะ
เพื่อป้องกันการระบายสารปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้
เฮ้ยบ่
พี่พี่สีหอมเด้อ
ำ อีกสักครู่ติดตามรับฟังข่าวที่สองค่ะ
ว่าแฟม
เปลี่ยนสีจัง
ติว่าแฟม
อ่ะ เปลี่ยนสีบาทนั่นน่ะ
อ๋อสบตังค์
แปดสามหก
อ่ะ อ่ะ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  อ่ะ อันนี้มา
ครับโอเคครับ นะครับผมต่อไปก็ จะเดินทางกลับบ้านนะครับกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าประตูครับประตูครับ จะเป็นเดินกลับบ้านนะครับ
โอ้ไปวันด้วยเนาะ
โค้ก โอเค อันนี้เราจะเดินกลับบ้านกันนะครับผม ครับเดินกลับบ้านเพื่อ กินกันนะครับ อ่า เป็นไงฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ